สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ในสภาวะของโลกในปัจจุบัน โลกของเรามีความเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจหรือว่าของเทคโนโลยี จนทำให้เรานั้นตามแทบไม่ทัน ผมจึงอยากจะชวนทุกคนมาลองหยุดคิดสักนิดนะครับว่า โลกของเรามันเปลี่ยนแปลงไปเร็วอย่างนี้ เราเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับวิกฤตต่างๆแล้วหรือยัง เพราะว่าหลายๆคนก็ยังไม่ได้คิดที่จะเตรียมตัว หรือว่าหลายๆคนนั้น ก็คิดว่ามันไม่มีอะไรให้ต้องคิดกังวล ไม่มีอะไรให้ต้องคิดมาก ใช้ชีวิตตามปกติของเราไปวันๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าโลกของเรามันเปลี่ยนไปเร็วมาก วิกฤตโลกต่างๆ ก็เริ่มทยอยเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราไม่ได้เตรียมตัว ที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านั้น เราก็จะได้รับความลำบากอย่างมากนะครับ ดังนั้นการเตรียมตัวจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับเรา เพราะว่าชีวิตทุกวันนี้มันไม่เหมือนกับอดีตที่ผ่านมา สมัยแต่ก่อนบรรพบุรุษของเรา สมัยปู่ย่าตายายเขาอยู่อย่างไรเขาก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่าทรัพยากรของเขามีค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้ แม่น้ำลำธาร อาหารที่อุดมสมบูรณ์ ไปที่ไหนก็สามารถที่จะหากินได้ตลอดเวลา มีผู้คนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเมตตาซึ่งกันและกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน จะไปขอใครกินก็ได้ ไปขอบ้านนั้นก็ได้ ไปขอบ้านใครก็ได้ แต่ว่ามันตรงกันข้ามกับสมัยปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ทรัพยากรโดนทำลายไปเยอะ ป่าก็ถูกบุกรุก พอป่าหายไป สัตว์ป่ามันก็ค่อยๆหายไป ไปตามกัน ดินก็เริ่มเสียมากขึ้น เพราะว่าเราก็ใช้สารเคมีกันมานาน แล้วก็ใช้มากเกินไป น้ำก็ถูกปนเปื้อนจากสารเคมี ทีนี้พอทรัพยากรมันเริ่มน้อยลง น้อยลง การแข่งแย่งแข่งขัน มันก็เริ่มมีมากขึ้น คนก็เอารัดเอาเปรียบกันมากขึ้น เห็นแก่ตัวกันมากขึ้น เราจะไปขอใครกินไม่ได้ในสมัยปัจจุบัน ดังนั้น เมื่อทรัพยากรมันเริ่มน้อยลงน้อยลง มันจึงทำให้เกิดวิกฤตต่างๆขึ้นตามมามากมาย อย่างเช่น น้ำก็จะท่วมบ่อยมากขึ้น เพราะว่า ฝนตกลงมามันไม่มีต้นไม้ที่จะดูดกักเก็บน้ำไว้ น้ำไม่สามารถไหลลงดินได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราใช้สารเคมีมันมากเกินไปทำให้ดินด้าน มันก็ไหลลงสู่แม่น้ำลงสู่ทะเลอย่างเดียว ทีนี้พอหน้าแล้ง ปุ๊บ พอฝนหมด มันก็จะแล้ง เพราะว่าดิน ข้างล่างเรามันไม่ได้เก็บน้ำไว้ อย่างที่บอกว่า ดินมันด้านน้ำมันก็ไหลไปอย่างเดียว เพราะว่าเราใช้สารเคมีใช้ยาฆ่าหญ้า ทำให้ไม่มีหญ้าคลุมหน้าดินไว้ เวลาฝนตกลงมา มันจึงทำให้น้ำไหลเร็ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิกฤตที่กำลังจะตามมา ในต่อไปนี้ แล้วก็ นอกจากวิกฤตนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของ เศรษฐกิจเข้ามา อีก เศรษฐกิจ คือเครื่องมือ ของการ แย่งทรัพยากรของกันและกัน ระหว่างคนที่มีทุนมาก ก็จะไปแย่ง ชิงทรัพยากรของคนที่มีทุนน้อย โดยใช้ระบบเงิน หรือระบบเศรษฐกิจเป็นหลัก ยิ่งตอนที่ทรัพยากรมันน้อยลงน้อยลง การแข่งขันที่จะแย่งชิงทรัพยากรกัน ก็ยิ่งจะเพิ่ม มากขึ้นมากขึ้น และหลายคนจะ เห็นได้ว่าหลายพื้นที่ มีนายทุน มากว้านซื้อที่ไร่ที่นาของชาวบ้าน ทำให้ทุกวันนี้ เราเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา ยิ่งแข่งขันกันมากเท่าไหร่ เรายิ่งไม่ได้อะไร ได้แต่ความทุกข์ในใจ เพราะว่าการแข่งขันเหล่านั้น มันไม่ได้ยั่งยืน เพราะของมันมีจำนวนจำกัด ถ้าเรายิ่ง แย่งกันเอามันมา ก็จะทำให้มันหมดไปเร็ว เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัด ดังนั้นเราจึงต้องหาแนวทาง ที่จะช่วยกัน ใช้ตามความจำเป็น และก็ปลูกทดแทน ให้มันเติบโตได้ทันตามความต้องการของเรา การวางแผนตรงนี้ จะทำให้เกิดความพออยู่พอมี และก็พอกินได้ วันนี้หลายๆคนคิดยังไม่เป็นความจริงอยู่มากเลย คือคิด จะรวยอย่างเดียวนั่นเอง การคิดที่อยากจะรวย คือการคิดที่ เป็นจริงได้ยากที่สุด 1 ล้านคนที่คิดแบบนี้อาจจะมีสัก 10-20 คนที่จะรวยได้ ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมัน ก็คือน้อยมาก เพราะว่าทรัพยากรมันน้อย ใครก็อยากจะได้มา ครอบครอง คนนี้ก็อยากได้ คนนั้นก็อยากได้ ฉะนั้นการคิดที่ว่าจะรวยนั้นถือว่าเป็นความคิดที่เป็นไปได้ยากที่สุด โดยเฉพาะทุกวันนี้ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นมากว่า ความคิดที่อยากจะรวยนั้น ทำลายชีวิตคนมามากมายเลยทีเดียว บางคน ยอมขายทรัพย์สินของตัวเอง ขายทรัพยากรของตัวเอง เพื่อมาลงทุนไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็ตาม ยิ่งด้วยสถานการณ์สภาวะของโลกในปัจจุบัน ยิ่งทำให้ คนล้มละลาย และก็ไปไม่รอดในทางธุรกิจ เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวในอนาคตว่า จะมีวิกฤตการณ์ต่างๆ หรือหายนะต่างๆที่รอเราอยู่ หลายคนก็ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ หรือเป็นไปได้ เพราะว่าหลายคนเชื่อในระบบเศรษฐกิจ เชื่อในระบบของการเงิน เชื่อในระบบของการเมืองว่ามันจะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ แต่การเชื่อในสิ่งเหล่านั้น อาจจะทำให้เรา ก้าวผิดพลาด จนไม่มีทางที่จะแก้ไข และก็อยู่รอดได้ ดังนั้น การเตรียมตัวที่จะเจอกับสิ่งต่างๆ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง และที่สำคัญ การเตรียมตัวที่ดีที่สุด ก็คือการเตรียมตัวกับทรัพยากร ถ้าเรามี ทรัพยากร เราก็จะสามารถมี อาหารที่ดี มีน้ำที่สะอาด มีอากาศที่บริสุทธิ์ แต่หลายๆคนก็ยังเข้าใจผิด คิดว่าการสะสมเงิน ไว้เพื่อ แก้ภาวะวิกฤตต่างๆ มันคือสิ่งที่จำเป็น ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ถ้าวันนั้นเงินใช้ไม่ได้ล่ะ บางทีก็อาจจะเกิดอาการเงินเฟ้อ เงินใช้ไม่ได้ เพราะค่าของเงินมันขึ้นอยู่ตลอดเวลา เราจะเห็นจากข่าวอาจจะได้ยินจาก สื่อต่างๆว่าประเทศนั้นประเทศนี้ล้มละลายเงิน ไม่มีค่า และถ้าวันหนึ่ง มันเกิดขึ้นมากับเราวันนั้นแหละจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดกับการเก็บเงิน ทุกข์ใจบางทรมานใจ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ จนเกิดความเครียดตามขึ้นมา บางคนก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาด จบชีวิตตัวเองบ้างซึ่งเราจะพบบ่อยมากขึ้นในปัจจุบัน ดังนั้น การเตรียมตัวที่ดีที่สุดในวันนี้ คือเราจะต้องคิดถึงการลงทุนแบบใหม่ เพราะการลงทุนในปัจจุบัน มันเสี่ยงมาก แล้วก็อยู่รอดได้ยากในอนาคต เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีเงินในวันนี้ เราอย่าเอาไปลงทุนตามปกติ เช่นเอาไปทำธุรกิจ เอาไปซื้อหุ้น ซื้อพันธบัตร เอาไปทำโรงงานหรือสร้างนู่นสร้างนี้ก็แล้วแต่ อันนั้นมันเป็นการลงทุนแบบ ปกติ โอกาสที่ รอด ค่อนข้างที่จะน้อย แต่โอกาสเสี่ยงที่จะ ล้มละลายมันมีมากกว่า ดังนั้นการลงทุนที่ดีที่สุด ก็คือการลงทุนกับทรัพยากร มีเงินวันนี้ เราก็เอาเงินมาซื้อที่ พอเรามีที่แล้ว เราจะ ปลูกอะไรก็ได้ จะเลี้ยงอะไรก็ได้ ปลูกพืชหลายๆชนิด จัดโซนปลูกป่า ทำผสมผสานกัน มีสระไปเลี้ยงปลา เลี้ยงกบเลี้ยงเขียด อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอาหารให้กับเรา เราทำผสมผสานกัน ก็จะ ทำให้เรานั้น มีอาหารที่ดี มีน้ำที่สะอาดมีอากาศที่บริสุทธิ์ นั่นแหละคือความ มั่นคงอย่างแท้จริง อย่างที่พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้สอนในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าท่านทรงห่วงใย ห่วงว่าต่อไปในภายภาคหน้าในอนาคต หากเศรษฐกิจโลก ล้มสลายลง เราก็ยังมี น้ำมีปลามีอาหารเราก็ยังไม่อดตาย ถึงแม้ประเทศเราจะไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวย แต่ว่าทรัพยากรของเราสมบูรณ์ มันก็คือความมั่นคง ความร่ำรวยของคนในชาติ นี่แหละ คือสิ่งที่ มั่นคงที่สุด ที่เราจะสามารถสร้างเองได้ ถ้าเราเตรียมตัว แบบนี้แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิด ขึ้นในอนาคตก็ตาม เราก็จะไม่เดือดร้อน สำหรับคนที่มีการเตรียมตัว มันก็จะไม่มีความเดือดร้อนอะไร เอาง่ายๆ เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเกิดภาวะของโรคระบาด หลายๆธุรกิจพัง เกิดโรคระบาดทั่วโลก พังไม่เป็นท่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าธุรกิจส่วนมากที่เขาสร้างด้วยระบบของพึ่งพาเงินเพียงอย่างเดียว การพึ่งพาเงินเพียงอย่างเดียว คือการพึ่งพาที่ไม่มั่นคง มันเป็นความอ่อนแอที่สุดเลย จึงจำเป็นมากที่เราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ในวันนี้ หลายๆคนที่มาชวนเราไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ ทำแบบนี้แล้วจะรวย แบบนั้นจะรวย เราก็อย่าไปตื่นเต้น หรือไปตามกระแสกับเขา เพราะว่าเรื่องเหล่านั้นมันกำลังไกลเกินเอื้อมของเรามากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าการกลับมาสร้างทรัพยากร สร้างแหล่งอาหาร มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เลย สัมผัสได้เลย แต่บางคนก็พูดว่าไอ้คนที่พูดถึงการพึ่งพาตนเอง ทำเศรษฐกิจพอเพียง มันเป็นเรื่องของคนโง่ เรื่องของคนบ้า เป็นสิ่งที่อยู่รอดไม่ได้ เงินเท่านั้นที่อยู่รอดได้ อันนั้นก็แล้วแต่เขา และแล้วแต่เขาจะคิดไป เขาอยากจะรวยทางลัดไม่ลัด ยังไงก็ให้เขาคิดไป แต่เราจะเดินตามทางที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังตรัสไว้เลยว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังนั้นการพึ่งพาตนเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยใช้หลักของเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่ พอมี พอกิน พึ่งพาตนเองได้ สิ่งที่จะทำให้เราพึ่งพาตนเองได้ ก็คือดิน น้ำ ป่า ต้นไม้ พืชพันธุ์ธัญญาหาร สัตว์ต่างๆ นี่แหละคือสิ่งที่มั่นคง ก็คือทรัพยากร ถ้าเรามีความมั่นคงของทางด้านปัจจัยสี่แล้ว มีทรัพยากรเยอะมากแล้ว ถ้าเราอยากจะรวย อยากจะไปทำอะไรก็ไปทำได้เลย เราไม่ได้ปฏิเสธความร่ำรวย แต่ความร่ำรวยเราจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการมีทรัพยากรที่มั่นคง และพึ่งพาตนเองได้ การร่ำรวย แต่มีเพียงแค่เงินเพียงอย่างเดียว แต่ไม่มีแหล่งอาหาร ไม่มีที่ดิน ไม่มีชุมชนที่อบอุ่น ความร่ำรวยเหล่านั้น จึงแทบไม่มีความหมายเลย ดังนั้นการกลับมาคิดถึงการพึ่งตนเอง ใช้ชีวิตที่พอเพียงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ หลายๆคนออกมาใช้ชีวิตที่พออยู่พอมีพอกิน จึงไม่ค่อยได้รับการกระทบกระเทือน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ไม่ได้มีความทุกข์มากเหมือนกับทุกคน เพราะว่าอะไรเขาก็สามารถที่ทำเองได้ มีแหล่งอาหารที่เหลือกินเหลือใช้ มีน้ำที่สะอาด มีอากาศที่บริสุทธิ์ให้หายใจ นี่แหละคือความสุขอย่างแท้จริง ดังนั้นการเตรียมตัวจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่จะเผชิญกับวันข้างหน้าว่าจะเกิดวิกฤตอะไร เพราะเราก็ไม่มีทางรู้ได้ว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นกับเรา จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา สังคมของเรา ประเทศของเรา ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนลองกลับมาคิดดูนะครับว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรที่จะเจอกับวิกฤตเหล่านั้น สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ